สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สี่แยกพญาไทนะฮะ ก็เป็นจุดตัดระหว่างถนนศรีอยุธยากับถนนพญาไทนะครับ ข้างบนก็เป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์รวมนักศึกษาแบปติสนะฮะ ในนี้ก็มีร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนะฮะ ก็มีร้านกาแฟขายอาหารด้วยนะครับ นี่นะครับ ราคาก็ตามนี้นะฮะ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ นี่นะฮะ มีขายอาหารด้วยนะครับ ครับผมก็สั่งชาเขียวเย็นนะฮะ ราคา สี่สิบบาทนะฮะ ก็กินไปแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ
ไม่ได้บอกไว้ไง
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านกาแฟแบปติสคอฟฟี่นะฮะ ก็อยู่สี่แยกพญาไทนะฮะ อยู่จุดตัดระหว่างถนนศรีอยุธยากับถนนพญาไทนะครับ ก็สามารถมาทานได้นะฮะ ผ่านไปผ่านมานะครับ อยู่ใกล้สถานี บี ที เอส พญาไทเลยนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ คลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ